พี่หลินครับ
เอาขาลงเดี๋ยวนี้ แกมีอะไร ถึงมาหาพี่ถึงที่นี่
ผมมาหาพี่ที่นี่ แล้วมันแปลกตรงไหน ผมเป็นน้องชายของพี่นะ
แกมีอะไรก็ว่ามา อย่าอ้อมค้อม
โธ่ ไม่ต้องดูกันเลย คือ ที่ผมมาในวันเนี้ย ผมจะมายืมเงินกับพี่นะ
คิดไว้แล้วไม่มีผิด แกจะยืมเท่าไหร่
ก็ หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาท พูดง่ายดีเนาะ อายุแกก็ปูนนี้แล้วอะ ทำไมไม่หาเงินใช้เองบ้าง
ถ้าพี่ไม่ยืมเนี่ยก็บอกกันตรงๆก็ได้ ไม่ต้องมาว่ากันเลย
ฉันไม่ได้ว่าแก แต่ฉันพูดความจริง แกจะยืมไปทำอะไร
พี่จะถามอะไรอีกอ่ะ
ตกลง แกจะยืมไหม
ก็ได้ก็ได้ คือว่า แม่ของแฟนผมเขาป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้เธอต้องการใช้เงินด่วนครับ นี่เธอเป็นอะไรอ่ะ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ
คือแม่ฉันไม่สบาย ตอนนี้ท่านนอนอยู่ที่โรงพยาบาล คุณพอจะมีเงินให้ฉันไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ไหมคะ
โอ้ย ผมไม่มีหรอก ผมไม่มีงานทำด้วยซ้ำอ่ะ
คุณก็ ขอยืมพี่สาวคุณไง พี่สาวคุณ มีบริษัทออกจะใหญ่โต
งั้นเหรอ
อะไรอะพี่
สัญญากู้ยืมเงิน ฉันจะคิดดอกเบี้ยแก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแกก็ต้องคืนเงินทั้งหมดให้ฉัน ภายในสามเดือน
ทำแบบเนี้ยมันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอพี่
แกจะยืมหรือไม่ยืม
ก็ได้ ก็แค่เนี้ย ผมไปก่อนนะพี่
เดี๋ยวแกเจอดีแน่
เป็นไง ผมบอกแล้วว่าพี่สาวของผมอ่ะใจดี <laughs>
เชื่อแล้วค่ะ แค่เราสร้างเรื่องขึ้นนิดหน่อย พี่คุณก็เชื่อเลยเนาะ
ที่จริงแล้วอ่ะพี่สาวของผมเป็นคนเก่งนะ แต่บางครั้งเนี่ย ก็โง่ไปหน่อย <laughs>
ใช่ ฉันโง่
เออพี่พี่ลิน
ฉันโง่ ที่ช่วยเหลือแกมาโดยตลอด ทั้งที่แกไม่คิดที่จะดิ้นรนด้วยตัวเอง ฉันโง่ ที่ไม่เคยสงสัย ว่าแกจะเอาเงินไปทำอะไร ฉันโง่ที่คิดว่าแกเป็นน้องที่ดี แต่ตอนเนี้ย มันไม่มีแล้วล่ะ
ฮะ พี่ลินครับพี่ลินพี่ลิน พี่พี่ฟังผมก่อนนะครับ
ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะหางานให้แกทำ หลังจากนั้น ฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรแกอีก
เอ่อแต่แต่ผม
มันถึงเวลา ที่แกต้องเอาตัวรอด ด้วยตัวของแกเองแล้วล่ะ
พี่ลินครับ โถ่ย